พี่เจนนี่อัปเดตก่อนค่ะว่าตอนนี้เป็นไง
สภาพจิตใจ
จิตใจกลับมาปกติไหมหรือว่ายังผวาดผวาอยู่ลูก
ก็ยังกลัวเวลาขับรถหรือว่านั่งรถค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเข้มแข็งเพราะว่างานของเรามันต้องเดินทางเยอะจริง ๆค่ะใช่
เออ
แต่ว่า panic แหละ
วันนั้นที่เกิดเหตุการณ์พอจำสถานการณ์ได้ไหมว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ใช่ไหมคะ ก็ นั่งเล่นโทรศัพท์ค่ะ ก็ชวนคุยกับป้าน้อยเนี่ยมาตลอดทางใช่ไหม
อืม
แล้วก็
อืม
มีช่วงหนึ่งที่เจนนี่ไปตอบไลน์ลูกค้า ตอบไปตอบมาเงยหน้าอีกทีเราแบบรถมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเหมือนแบบเครื่องบินตกหลุมอากาศอะค่ะลงไปแล้วเจนนี่อะ
เออ
สิ่งแรกเลยที่พูดก็คือยูจินยูจิน คือบอกให้พี่เลี้ยงอะรีบไปกอดหรือไปโอบเขาแล้วหนูอะรีบปลดเข็มขัด
ห่วงลูกอืม เออ
พอหนูปลดเข็มขัดแล้วหนูกำลังจะปีนไป
อืม
รถมันก็คว่ำพอดี กลายเป็นว่าหนูอะก็โดนเหวี่ยงไปในรถเลยค่ะแล้วยูจินอะก็ตีลังกาแล้วพี่เลี้ยงอะก็ไปทับยูจินอยู่เพราะว่ารถมันคว่ำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออ อ๋อ แล้วน้องได้นั่งคาร์ซีทไหม
น้องคาซี
นั่งครับคาร์ซีทมีทุกคันค่ะที่บ้านอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก
วันนั้น อืม
คือหนูโคตรมั่นใจเลยว่ารอดมาได้เพราะคาร์ซีทเลย
อ๋อ
แล้วคือตอนที่พี่เลี้ยงแบบว่าไปทับอ่ะหนูต้องแบบไปอุ้มพี่เลี้ยงออก เพราะเขาทับอยู่อะค่ะ
อืม เออ
แล้วสิ่งที่หนูแบบว่า ได้ยินตลอดคือยูจินร้องไห้ หนูมองว่าดีมากเพราะว่าถ้ายูจินไม่ร้องอ่ะหนูคงเป็นบ้าไปเลยอะค่ะ
อืม เออเออเออ
เรายังรู้ว่าเออเขายังมีสติเขายังมีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ณ ตอนนั้นสิ่งแรกที่เรารู้สึกตัวว่าเราทำคืออะไร
สิ่งแรกเลยที่คิดตอนนั้นคือ ปลดเข็มขัด
อืม
แล้วก็ตั้งสติแล้วก็รีบปีนไปหาลูก แต่ปีนไปไม่ถึงรถคว่ำซะก่อน
เออ
รถมันพลิกก็เลยแบบว่าตีลังกาแล้วก็พอรถนิ่งอะค่ะ
เออ
ก็รีบไปยกป้าแนนออก แล้วก็อุ้มลูกขึ้นมาปลอบขวัญเขา
อืม
แล้วก็บอกใจว่าอย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวลูกตกใจเดี๋ยวลูกตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะรีบโทรหายิวคนแรก
เออ เออ อืมเออสรุปว่าตอนวันนั้นคือคนขับเขาเป็นเขาหลับในหรือวูบหรือยังไงคะเจนนี่
หลับในค่ะแต่ว่าคือป้าน้อยเนี่ย
อืม
เป็นเพื่อนเจนนี่ที่ค่อนข้างที่จะชอบเกรงใจมากๆ
อื
แล้วเขาไม่กล้าบอกเพราะว่าเขาเพิ่งขับ10
ม
นาทีไง คือถ้าขับมานานแล้วเขาจะได้รู้สึกว่าเออเขาพักได้เขาอะไรได้
อ่า
แต่พอเขาเพิ่งขับเขากลัวว่าเดี๋ยวเราจะว่าเขาว่าทำงานไม่ดีไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ก็เลยแบบ
แต่ว่าได้ข่าวว่าเขานอยมากกับ
เอ็นยิวบอกว่า
ก็
เหตุการณ์นี้
เขาเป็นซึมเศร้าไปเลย
อืม
จริงเหรอซึมเศร้าเลยเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนตอนนี้หนูพยายามแบบบอกทุกคนว่าอย่าคอมเมนต์อะไรที่มันแรงเกินไปเพราะว่าสภาพจิตใจคนเรามันไม่เหมือนกัน
อ๋อ เออ
เจนนี่อาจจะแบบเจออะไรมาเยอะมากที่เราพร้อมรับทุกสถานการณ์ แต่ว่าน้อยอ่ะเป็นคนที่ครอบครัวเขาก็ ไม่ได้ฐานะที่ดีมาก แล้วก็เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไป
อืม
พอมาเจอเหตุตรงเนี้ยเขาร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
อืม อืม
คำแรกที่เขาพูดออกมาคือไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยคือมือสั่นแล้วหนูบอกเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงไม่พื้อไม่พื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ เออคือเหมือนกลายเป็นเราต้องแบบปลอบ
คือเขาเหมือนเขารู้สึก
เราปลอบใจเขาใช่ค่ะ
ทุกคนในสถานการณ์อืม
แล้วก็หนูว่าไม่ร้องเลยจนกระทั่งแม่เกดมาถึงก่อน แล้วอุ้มยูจินไป
เออ
พอยูจินถึงมือแม่อะหนูก็แบบปล่อยโฮเลย โอ้แบบว่ายูจินรอดแล้วอะหนูลูกเกือบตายเพราะหนูอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อื
ใช่
แต่พี่ยิวเขาบอกว่ามันเป็น
ไม่อืม
ระยะเวลาที่นานเลยที่แบบ10 นาทีที่นานมากเลย
หนูอะนั่งรถคันเดียวมากับยิวตลอด จนมาถึงปั๊มที่สุราษฎร์หนูบอกว่าหนูขอไปนั่งอันผาดนะ
อืม
เพราะว่ามันรู้สึก
อืม
safety ปลอดภัยกว่า
อ่า
แล้วก็หนูบอกว่าหนูอยากขับเองด้วย ถ้าใครติดตามจะรู้ว่าเจนนี่ชอบขับรถเองตลอด เพราะเราค่อนข้างมั่นใจในฝีมือของตัวเองอะไรเงี้ย
อ่า เออเออเออ
ขับไปได้10 นาทีหนูง่วงมากเพราะหนูเพิ่งกินอิ่มหนูกินก๋วยเตี๋ยวไป2 ชาม
<laughs>
ว่าหนูอิ่มหนูก็จอดข้างทางหนูบอกป้าน้อย
เออ
มาขับหน่อยไม่ไหวแล้ว
เออ
แล้วป้าน้อยก็มาขับเขาก็เพิ่งขับนั่นเลยค่ะ10
เออ
กว่านาทีแล้วก็เกิดเหตุเลย
แล้วตอนเห็นล่าสุดเห็นบอกว่ายูบอกสั่งห้ามไม่ให้นี่แล้วหรอไม่ให้ลูกไปด้วย
เออ
เอาจริงๆนะเพิ่งรู้เหมือนกันนะเพิ่งรู้ตอนเห็นข่าวแหละแบบโอ๊ยถามว่า
หรอ
ก็คงน้อยลงค่ะ แต่จะให้ขาดเลยหรือเปล่าก็อาจจะไม่เพราะว่าในใจก็อยากให้เขาซึมซับอยู่นะ คือถ้า
เออ
เออ
เล่นใกล้ๆในปริมณฑลอะไรเงี้ยก็อาจจะพาไปดูหมามีร้องเพลงบ้าง อยากให้เขาเห็นในความเป็นอาชีพของแม่อะไรเงี้ยค่ะแต่
เออเออ
แต่เขาบอกว่าต้องมีเขาไปด้วย
ใช่ และเขาบอกว่าช่วยบินหน่อยเถอะปีนี้ฝึกบินให้หน่อยฝึก
เออ
เออ
หน่อยอะไรเงี้ย
คือ คือตอนนี้เจนนี่ก็ยังกลัวเครื่องบินอยู่เหรอยัง panic อยู่
กลัวค่ะแต่พอเกิดเหตุแบบนี้เราก็รู้สึกว่ามันก็น่ากลัวไม่แพ้เครื่องบินเลยนะ
เออ
ใช่
เออ
ก็เดี๋ยวว่าจะเริ่มฝึกปีนี้ค่ะ เพราะว่าตั้งใจจะบินไปต่างประเทศกันด้วย
อืม
เพราะว่าแฟนบอกว่าถ้าจะฝึกต้องบินลำใหญ่ แล้วก็บินไปต่างประเทศจะได้คุ้นชินกับเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยฝึก
อ่า อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยที่เราจะลองนั่งเครื่องบิน
ที่จะลองไปต่างประเทศใช่ค่ะ
อ่าจะเปิดใจ
อ๋อ
วางแผน
เพราะว่ายิวบอกว่าถ้าตัวเองไม่ไปเขาพาคนอื่นไปนะเขา
วางทริปยัง ว่า
อ่
บอกว่า
เรา
า
ต้องไป
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้แม่
เออ
เออแล้วจะไปประเทศอะไรจ้าเจนนี่
<laughs> เออ
ก็ไม่มีสองประเทศที่อยากไปก็คือไม่สวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
จองตั๋วยังคะจองตั๋ว
อืม
อ่า
ยัง
กำลังดูกันอยู่ค่ะ
อ่าเป็นทริปฮันนีมูนเหรอฮะต่างประเทศครั้งแรก
ฮันนีมูนเหรอโอ้ยลูกหนึ่งแล้วไม่ฮันนีมูนแล้วแต่เป็นเรียกว่าทริปปั๊มลูกมังกรได้ไหม
ฮันนีมูนย้อนหลังไง
ว้า
ว้ายเอาอีกคนเหรอ
อยากมีเลยเหรอสรุปอยากมีจริงใช่ไหม
อยากมีค่ะอยากมีจริง
น้องโตเกียวน้องฟูจิอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยแม่
น้องสวิส
ก็อยากมีค่ะใช่เพราะว่าอยากให้ยูจินมีพี่น้องแบบ
เออ
เออ
เจนนี่มีลิลลี่เราก็ได้ปรึกษากันได้อะไรกัน แล้วก็
เออ
เออ
อยากมีครอบครัวใหญ่อ่ะ
อืมอืม
คือครอบครัวหนูมันเล็กมากเลยอ่ะหนูอยากมีรูปติดฝาผนังที่แบบเอาจริงนะเป็น10-20
อืมอืม
คนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไหวเหรอเจนนี่
เออ
ไม่ไหวนะ <laughs> แต่หมายถึงว่าก็อยากให้ขยายกันไปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่
เอ
ค่ะ
อย่างตอนนี้ยิว
า
อ
เหมือนบอกว่าจะลองเป็นแบบธรรมชาติแล้วไม่ได้แบบปรึกษาคุณหมอเพราะว่ากลัวเหมือนแบบ
อ๋อใช่เมื่อคืนเพิ่งคุยกันเลยค่ะเมื่อคืนเขาบอกว่าไปปรึกษาหมอไหมว่าถ้าจะเอาแฝดก็จะได้เลือกเพศเลือกอะไร
อืมอืม
แต่ว่าหนูอ่ะส่วนตัวก็ยังคงชอบความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
จริงๆหนูก็ยังอยากได้ผู้หญิงนะแต่เขาบอกว่าลูกชายปีมังกรจะปังจะเฮงหนู
อ่า เออ
เออ
ว่าลุ้นดีกว่า
แต่ตัวสุขภาพก็คือมันแข็งแรงพร้อมมีตาม
เออ
คุณหมอบอกว่าขูดมดลูกแล้วนะมันจะติดง่ายมากนะแล้วก็แบบ
ธรรมชาติทั้งคู่ อ่า
อ่า
ก็คือถ้าปีนี้มาทันก็ต้องภายในกุมภา
เอออุ้ยเดือนเดียว
เดือนหน้านะ
ใช่เพราะว่าลูกจะคลอดธันวาก็ยังติดปีมังกรแม่
เออ เออแล้วทำยังไงตอนนี้
ทันใช่ไหม
ทันอยู่นะ
เริ่มปฏิบัติการ
ก็ทำทุกวันอยู่อะ
ว้าย
ล้อเล่นค่ะ
เออ
ทำวันเว้นวัน
เออ
ไม่ต่าง พอกันเลยเจนนี่
เออ
ต้องไปขอตรง
ไม่ต่าง
ต้องไปขอที่ไหน
ไหนไหม
เออบนบาน
ไหมรอบนี้จะได้ไม่หลุดเหมือนรอบที่แล้ว
หนูไม่เคยบนบานเรื่องลูกค่ะแต่ว่าจะบนบานเกี่ยวกับให้พวกเราทุกคนเนี่ยปลอดภัยอะไรก็มีสิ่งเดียวที่หนูบนบ่อยเลยก็คือครูหมอโนรา
อืม เออเออ
แล้วก็ปีนี้ค่ะก็ตั้งใจว่าจะรำถวายท่านหน่อยบางทีไม่รู้ว่า ไปบนอะไรไว้หรือเปล่าที่เกิดเหตุรถคว่ำเกิดเหตุอะไรเงี้ยค่ะบางทีพูดไปอาจจะไม่ได้จุดธูปแต่ถ้าท่านได้ยินหรือรับรู้อ่ะ
เออ
เราก็อาจจะแบบต้องแก้บนหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวปีนี้ก็จะมีรำมโนราที่แก้บนทางใต้ด้วยค่ะ
อืม อ่า อ๋อเมื่อไหร่คะเมื่อไหร่เดือนไหน
คาดว่าน่าจะเป็นช่วงพฤษภาค่ะ
อ๋อ
อืม
เรื่องกับน้องเจนนี่สรุปคนเข้าใจลิลลี่
น้องลิลลี่เออ
ว่าทะเลาะกันแยกกันน่ะ
ค่ะ เป็นอิสระเพราะว่าเจนนี่ภาระหน้าที่เยอะมาก จนบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าทำหน้าที่ได้น้อยเกินไป
อืม อืม
และบางทีถ้าลิลลี่รอแค่เจนนี่ confirm ว่าเพลงต้องออกเดือนนี้นะ
อืม
ลิลลี่ต้องทำงานในเดือนนี้เดือนนี้น้องก็จะไม่โต เรารู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เขาต้องโตด้วยตัวเองแต่ว่ายัง
อืม
support เหมือนเดิมนะเพลงนี้ดีไหมแต่งเพลงให้หน่อยถ่าย MV ที่ไหนดีได้แต่ว่าให้ลิลลี่เป็นคนตัดสินใจทุกอย่างแล้วก็ให้รับงานเดี่ยวให้เยอะขึ้นเพราะว่าเจนนี่พูดกับแม่กับน้องแล้วว่าอยากมีครอบครัวจริงๆอ่ะอยากมีลูกเพิ่มแบบถ้าเกิดท้องรอบนี้ยิวคงไม่ให้ไปคอนเสิร์ตเพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุเหมือนคนที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม อืม อ่า ล่าสุด อันนี้คือให้น้องลิลลี่เป็นอิสระเองเลยหรือน้องเปิดค่ายเองหรือยังไงคะ
ใช่ แล้วก็บอกว่าเนี่ยได้หมดถ้าสดชื่นนะอยากให้ลิลลี่ทำต่อให้หน่อยเป็นเจ้าของค่ายไปเลยมีพี่อยู่ข้างหลังอย่าไปกลัวเพราะว่าพี่ถ้าน้องยังรอแค่หนูอ่ะน้องก็ไม่โตแน่นอนอ่ะหนูมั่นใจเลย
อ๋อ เออ เออ
แล้วลิลลี่
ใช่ค่ะ
เออ
เขาโอเคไหมคะกับการที่แบบต้องออกไปดูแลตัวเอง
เขาโอเคกับการได้เป็น ศิลปินอิสระเพราะเขาก็อยากลองอยากทำแต่ว่าเขาก็นอยๆตรงที่ว่าเรามีเวลาน้อยลง
อ่า
ติดตัวติดกันมาตั้งแต่คลอด
เออเออ
จนมาถึงเรามีสามีและเราแยกบ้านเขาก็ยังไม่ได้
เออ
move on จากการน้อยใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ให้เวลากับเขาไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ เออแต่น้องน้อยใจเรามาหลายปีเหมือนกันนะ
แล้วก็ ใช่นางจะร้องไห้ตลอดเวลาคุยเรื่องแบบนี้แต่ว่าเจนนี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรขอถ่ายคลิปหน่อยรอลิลลี่มีบ้างนะ
เออ เออ
เหมือนเขา
ให้ย้อนกลับไปดู
<laughs> เดี๋ยวพี่จะมาเปิดหลักฐานดูให้ดูเออ
ใช่ค่ะเด็กด้วยแหละเขาก็ติดพี่ติดอะไรเงี้ย
เออ
เจนนี่เหมือนเขาน้อยใจเราด้วยไหมเราใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพค่อนข้างเยอะ
ค่ะ น้อยใจน้อยใจค่ะ
อืม
เขาพูดทุกวันว่ามาอยู่ใต้เถอะสร้างค่ายไว้ทำไมไม่มาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็บอกว่าคือพี่อยากซื้อสภาพแวดล้อมให้ยูจินจริงๆไม่ว่าจะเรื่องของสังคมการเรียนหรือว่าเหมือนงานของพี่ที่ต้องถ่ายรายการทีวีอ่ะคือหนูไม่นั่งเครื่องถ้าพี่อยู่ใต้พี่ก็ต้องขี่รถไปกลับทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยมันไม่ได้ค่ะ
อืมอืม อืม อืม
อันนี้
อืม
อันนี้คือเรายกค่ายให้น้องไปเลยไหม
ก็ยกให้ดูแลค่ะแต่ก็ไม่ทั้งหมดนะคะก็ยังมี
เออ
อืม
support อยู่
อ่า
เราก็ยังชื่อว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอยู่เหมือนเดิม
ยังชื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
อ่า
อ่า
ค่ะ
แล้วลิลลี่ล่ะคะยังใช้นามสกุลได้หมด
แต่น้องก็คือ
ลิลลี่ก็ยังใช้นามสกุลได้หมดถ้าสดชื่น
อืม
อ่า
ค่ะ เพราะว่าเขาก็จะขึ้นเป็นเจ้าของค่ายได้หมดถ้าสดชื่นละ
ว้าย
อ๋อก็คือน้องก็จะให้น้องบริหารเองไปเลย
น้องบริหารพี่ support อยู่ข้างหลังดีกว่า
อ่
เออ
ค่
แล้วทุกวันนี้ยังว่าเราแบบกลับบ้านดึกอยู่ไหม
โอ้โห พี่วัยรุ่นอ่ะ19 ปีอ่ะ พอกำลังจะด่าอะไรไปอ่ะต่อยเองตอน 19 ปีอ่ะไม่คิดมั่งเหรออะไร
เออ
ว่าตอนตัวเอง 19 ปีตัวเองก็ไม่ได้กลับบ้านเร็วนะอะไรเงี้ย
เออ
คือก็เข้าใจได้แต่หนูอ่ะแรกๆหนูอาจจะดุหน่อยแต่ตอนนี้หนูก็ ให้ข้อคิดเขาและเขาคิดเอง
อืม
เด็กอะยิ่งบังคับอะยิ่งแบบต่อต้านอะแล้วเขาวัยเรียนรู้วัยสนุกอะไรเงี้ยค่ะใช่
เออ
เรื่องหนุ่มล่ะคะเรื่องหนุ่มๆเห็นเซ็กซี่ขึ้นมีมาจีบ
อืม
โอ้โหโทรศัพท์นี่จับไม่ได้เลยไม่รู้ทำไม
ห่วงเหรอ
หวงโทรศัพท์มากจับปุ๊บนี่ไฟช็อตเลย
เออ
อะไรเงี้ยน่าจะมีคนจีบอยู่บ้างเรื่อย
เออแต่ว่าตัวเราเป็นพี่สาวไม่ได้ห่วงเลยให้น้องเรียนรู้ตัวเองได้
ๆก็เป่าหูทุกวันนะว่าใครก็ได้ที่ไม่ได้เป็นภาระอ่ะ คือพี่เป็นห่วงลิลลี่นะแล้วก็
เออ
พูดว่าน้องต้องหาคนที่เขาโตถ้าเกิดจะคุยต้องคุยแล้วโตและสบายใจไม่ใช่มามีปัญหาเรื่องงานอะไรเงี้ยหรือว่า
เออ
ถ้าไม่จำเป็นอ่ะก็ดูไปก่อนเพราะว่าด้วยอายุอ่ะแล้วคนอยากเข้าวงการแบบลิลลี่อ่ะเยอะมากลิลลี่อ่ะรีบอะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจและคำปรึกษาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจะห้ามได้หรือไม่ได้ก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
อืมอืมอืม อืม เออ อ่
เออ
อันนี้พูดจากประสบการณ์ส่วนตัวด้วยปะ
าโอเค
อ๋ออันนี้ไม่เคยห้ามได้นะ
อ้าวนั่นน่ะดิยังไงอะยังไงอะ
ว่า
<laughs> แม่ห้ามไม่ได้เหมือนกัน
อ่า
เออ
ก็รอชมค่ะเพราะเราก็เป็นวัยรุ่นมาก่อน
เออแต่ไฟเคลียร์เขาไม่ได้ตีกันพี่น้อง
โอเค
เนาะรัก
รุนแรงขนาด
มีงอน
กัน
นั้นเนาะ
มีน้อยใจแต่ว่า สุดท้ายเจนนี่ยอมตลอด
อืม
เออ
พอน้องร้องไห้เราก็แบบว้ายฉันผิดอีกแล้วขอโทษขอโทษอ่ะเดี๋ยวลงใต้10
ใจอ่อน เออ
วันอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ใช่
โอเคขอบคุณ
อ่ะโอเค